สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับ G63 นะครับ แล้วก็มากับน้องบอสนะครับ น้องบอสเป็น Product Expert นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า G63 มีความพิเศษยังไงนะครับ แตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ บอกราคาก่อนนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 19,180,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับออปชั่นล้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยปกติแล้วนะครับรถ G Class เนี่ย เราไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับ เราก็จะต้องเป็นโชว์รูมที่ขายรถ AMG เท่านั้นนะครับ ถึงจะมี G63 ได้นะครับ ทีนี้ ให้บอสพูดถึงความพิเศษนะครับของ G Class นะครับว่า มีความพิเศษยังไงนะครับ
ถ้าในเรื่องของความพิเศษนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แนะนำเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ก่อน
เครื่องยนต์
นะครับ
เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ
โชว์หน้าห้องเครื่องเลยดีกว่า
แล้วก็ประตู <laughs> ต้องปิดแรงมาก
เอาละครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ที่เรียกกันติดปากว่าเครื่องยนต์ 4,000 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับ Bi-Turbo นะครับให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 585 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 850 นิวตันเมตรครับ
แล้วทีนี้พี่สังเกตเห็นอันนี้ครับ
มากๆ
อันนี้มันคือป้ายชื่อ ของใคร <laughs> เป็นป้ายชื่อของคนประกอบเครื่องนี้นะครับ
ถูกต้องครับผม
เพราะที่โรงงาน AMG นะครับที่อัลฟาตบักเนี่ยเขาจะ มีคนประกอบแต่ละคนเขาก็จะมีเพจชื่อของเขาเองนะครับ ว่าเขาเป็นคนประกอบเครื่องนี้นะเขาทำคนเดียวนะครับ ประกอบมือเลย อันนี้ก็จะเป็น เสน่ห์ของเครื่องนี้นะครับ ต่อไปอาจจะไม่มีเครื่องแบบนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะ ถ้าใครอยากซื้อรถ แบบนี้เก็บนะครับ ต้องรีบซื้อเลย
รถมันสูงไปใช่ไหม
<laughs> ลงไปหรือพี่เตี้ย อ๋อ เราต้องปิดแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่า อันนี้จะเป็นรถออฟโรดนะครับทีนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเปิดเผยนิดนึงครับ เดินได้เลยครับ ทุกคนเราแบบ ชิลๆครับ
ครับสิ่งที่เพิ่มนะครับ อย่างแรกก็เป็นในเรื่องของสีนะครับ
สีเพิ่มขึ้นมา
เท่าไหร่ครับพี่
เดี๋ยวเปิดโพยก่อน ราคาสีนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น Platinum Magno นะครับ คันนี้ 390,000 บาทนะครับ
โอ้โห 390,000 นะครับ step ต่อไปนะครับ ในเรื่องของล้อแม็กนะครับ
ล้อนะครับ
21 นิ้ว
ขอบ 22 ครับ น้องบอส
อ๋อ 22 ใช่ไหม
240,000 บาทครับ แล้วก็จะมีชุด Night Package นะครับ อยู่ที่ 260,000 บาท ก็จะเป็นพวก นี่คิ้วดำกระจกดำอะไรพวกนี้นะครับ ทุกอย่างมีมูลค่าหมดเลยครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นคาร์บอนนะครับ
เฉพาะพวงมาลัยอยู่ที่ 80,000 บาทครับ
แล้วก็จะมีตัว AMG Carbon Fiber นะครับภายในทั้งหมดเลยที่เป็นลายคาร์บอนนะครับ เพิ่มมาอีก 290,000 ครับ เป็นยังไงครับอันนี้ก็รวมราคามาแล้วก็อยู่ที่ผมบอกเลยครับ 19,180,000 บาทนะครับ ตัวเบาะแดงนี่เราไม่ได้เพิ่มเงินนะครับสามารถเลือกเบาะแดงเบาะดำได้แต่คันนี้เราเลือกมาว่ามันเข้ากันนะครับ
เบาะแดงอันที่ตรงนี้เป็นไซส์ standard เป็น standard อยู่
แล้วก็นี่ G-Class ก็จะมีสัญลักษณ์อะไรเป็นกิมมิคเล็กๆซ่อนอยู่ในแต่ละจุดนะครับ ปลายท่อจะออกฝั่งละสองท่อนะครับ จะมีสัญลักษณ์ AMG ติดไว้ทั้ง2ท่อนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับท้ายรถตัวนี้เราจะมีตัว ยางอะไหล่นะครับแขวนไว้แบบนี้นะครับดูความ ย้อนยุคนะครับที่เขาใช้ยางอะไหล่ติดไว้ตรงนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงนะครับแล้วก็ ฝาท้ายนะครับประตูท้ายนี่ก็จะเปิดออกแบบนี้นะครับ เปิดออกด้านข้างรถรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะเปิดขึ้นข้างบนแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราเปิดออกข้างแล้วก็พื้นที่สัมภาระก็ มีพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดที่บังสัมภาระ เปิดยังไงอ่ะ ทำไมมันไม่ลงอ่ะ มีล็อกอยู่ นี่นะครับพื้นที่สัมภาระก็ไม่ได้เยอะมากครับ ใส่ของได้นะครับ เบาะหลังพับได้ โอเค เวลาปิดก็จะต้องแบบ แรงๆนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าเท่บึกบึนหนักแน่น สำหรับน้ำมันนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเราเติมน้ำมัน
แก๊สโซฮอล์95
อันนี้เขาเขียนว่า98แต่น้อยสุดก็คือ 95นะครับเป็นเราเติมเบนซินล้วนได้ก็ดีตัวพรีเมียมก็ดีนะครับรถแรงๆแบบนี้
ใช่ โอ้ยิ่งดีใหญ่เลยครับ
หลายๆปั๊มบางปั๊มเขามีโฆษณานะครับถึง98แล้วนะ ลองไปดูนะครับไม่อยากโฆษณาให้เขานะครับ ในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวขอนั่งให้ดูนิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพ อันนี้ตำแหน่งที่นั่งนะครับตัวรถก็จะเป็นทรงกล่องใช่ไหมครับตัว headroom ก็เลยจะดูเยอะ นิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนของพวกสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมีช่องแอร์ ด้านหลังตัวนี้ก็ปรับได้นะครับปรับอุณหภูมิแยกได้ ประมาณนี้นะครับข้างบนจะเป็นแบบ คล้ายๆ Alcantara นะครับไม่ใช่เป็นหนัง ดูหรูหราไฮโซนะครับลำโพงเป็น Burmester นะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้จะมีเบาะอุ่นด้วยนะครับด้านหลัง ปกติจะมีเฉพาะด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ในส่วนของ คนขับนะครับเบาะที่เราพวงมาลัยที่เราบอกเป็น คาร์บอนนะครับนี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ พอสตาร์ทแล้วเสียงแบบกระหึ่มเลยนะครับ ตัวปรับ โหมดต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปรับโหมดการขับนะครับจะอยู่ตรงนี้ เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ ปรับโหมดถ่ายกำลังนะครับฟังก์ชันต่างๆก็จะมีให้นะครับชุดคาร์บอนตรงนี้นะครับ หลังคาก็จะเป็นซันรูฟนะครับ ตัวนี้ ขับดีเท่ นะครับ ตัวขับเวลาขับจริงๆขับง่ายเบาสบายนะครับแต่เวลาเราดูภาพลักษณ์ของรถอาจจะดูแบบบึกบึนนิดนึงแต่ขับจริงๆก็คือ comfort เลยครับขับง่ายมากนะครับ โอเค ครับนี่ก็เป็น ออปชั่นคร่าวๆของ G63 คันนี้นะครับทีนี้มา พูดถึงในมุมของ ผมนะครับที่เป็นเซลล์ขาย Mercedes-Benz นะครับผมมีโอกาสขาย G-Class ไปแล้วนะครับลูกค้าที่ซื้อไปก็ ชื่นชอบนะครับขับไปปีหนึ่งแล้วนะครับลูกค้า ค่อนข้างชอบเลยบอกขับง่ายสบายนะครับไม่ได้ดูบึกบึนก็จริงแต่ว่าขับในเมืองได้นะครับสบายทัศนวิสัยที่มองนะครับก็ค่อนข้างกว้างเพราะว่าตัวรถสูงนะครับ ขับ ในเมืองได้ขับต่างจังหวัดก็ดีนะครับอัตราเร่งดีนะครับ แล้วในมุมของ Product Expert นะครับน้องบอส
ครับผม
ชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษกับรถ G63
ถ้าใช้คำว่าชื่นชอบนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของความแรงที่แรงนะครับนอกจากแรงแล้วมีความปลอดภัยที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับ Mercedes-Benz ก็ต้องรู้อยู่แล้วในเรื่องความปลอดภัยก็คือเป็นหลักอยู่แล้วนะครับขับดีมากแรงมากครับชอบจริงๆ
อันนี้ก็ ความฝันของเซลล์และของ Product Expert นะครับอยากจะ
ถูกต้อง
ถ้ามีตังก็จะซื้อครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับมีเงินมากพอที่จะ รับ น้องไปดูแลนะครับยินดีนะครับมารับไปได้เลยแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะครับเป็น10ปีรถคันนี้อาจจะมีเสน่ห์หรืออาจจะมีราคาขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะถ้าในอนาคตเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถไฮบริดหมดแล้วนะครับรถที่เป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับอาจจะเป็นที่ต้องการเป็นของสะสมในตอนนั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ